สวัสดีครับวันนี้มารีวิวแก้วครับจาก Lazada ครับสั่งมาในราคา4ใบครับ110 บาท ว้าว นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับ อ้าวนี่ครับ แก้ว น้ำเก็บความร้อน เก็บอุณหภูมิ นี่ครับ สีเดียวครับมันตกใบละ24 บาทรวมส่งด้วยครับราคานี้ นี่ครับตกใบ24 บาทผมสั่งมาสีเดียวแล้วครับ สีเขียว อะไร อีกแล้วไปแกะดูดีกว่าครับ ฉีกออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ ปุ๊บ ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับ นี่ เห็นรูปลักษณ์ไหมครับ นี่ อย่างนี้ครับ จะเอาไว้ไปแคมปิ้งได้ไหมเนาะ ได้ไหมนะ โอ้ยแกะยากจังวะ นี่หนึ่งใบ โอเค และในที่สุดเราก็แกะได้แล้วนะครับ นี่ครับ4ใบ110 บาท อ้าวเรามาแกะดูข้างในกันครับสีเขียวแพนกวินอ้าวมีสีชมพูด้วย แต่เราไม่ได้มา เราสั่งแต่สีเขียวอย่างเดียวครับ โอ้ นี่เราทิ้งอย่างเดียว แกะดูข้างในครับนี่ โอ้ ถือว่าราคานี้ถือว่าถูกมากครับ ไม่เอี่ยมครับ มีเชือกให้ด้วยครับ นี่ครับจะไว้ไปแคมปิ้งจะเปิดดูข้างในครับ โอ้ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแก้ว ถือว่าใช้ได้เลยครับ ดูครับข้างใน จิบเครื่องดื่มจิบกาแฟนี่เหมาะเลยครับยามเช้า เก็บความร้อนด้วยครับ โอเคอยู่ครับ ครับ จิบกาแฟ เดี๋ยวดูเนี่ยฝาฟุบ เขาให้ ตัวรองอยู่ในวันนี้ นี่ครับ นี่ ฟุบยางผมจะไว้ใส่ตรงนี้นะครับ ปิดฟึบ โอเคอยู่นะครับราคานี้แล้วนี่คืออะไร ไม่รู้คืออะไรไม่รู้ <laughs> เพื่อนๆลองไปหาดูครับผมว่าตัวนี้ใช้ได้ครับก่อนซื้อจาก Lazada ดูรีวิวดีๆครับ นี่ครับ300 ml ผมว่าใช้ได้เลยนะครับราคานี้ เป็นแก้วน้ำจิบกาแฟยามเช้าได้โอเคเลยครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ แก้วน้ำสแตนเลสจาก Lazada